อ่ะพี่นับนะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ผมเจมมาจูนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Matuneperformance นะครับ วันนี้เรามีรถใหม่มาแนะนำนะครับ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ โฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีดำนะครับ สภาพมือเทียบมือหนึ่งนะครับ ใหม่กริบ ไอ้สังเกตดูที่ชุดสีนะครับ ชิวหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดชุดสีด้านข้างนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา คือสภาพคือเงาวับนะครับผม ยางหลังนะครับผมแล้วก็ผ้าเบรกนะครับ ยางหลังนี่เต็มนะครับ ใช้ได้อีกนานเลยครับ แล้วก็ทางร้านเรามีการ ตรวจสอบดูแลนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์เป็นโซ่ให้ด้วยนะครับผมเป็นโซ่ใหม่เลย อ่าอันนี้ดูสภาพนะครับ โดยรวมนะครับภายนอก คันนี้สภาพใหม่มากครับ ชุดล้อหน้าชุดยางหน้าครับ เป็นยางใหม่เลยครับผม สังเกตดูที่ดอกเต็มมากครับ บังโคลนหน้า ดิสเบรกบัมเบรกสภาพใหม่ครับผมไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวา เอ่อ แล้วก็คันนี้นะครับผมทำการ service ครบจบทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะครับผม เรามาฟังเสียงกันเลยนะครับผม ตอนนี้เรา วอร์มเครื่องมาสักพักแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ลูกค้าดูนะครับฟังนะครับ ข้อลั่นๆนะครับผม ลั่นๆนะครับ ถูกใจวัยรุ่นนะครับผม อ๋อแล้วก็คันนี้ service ครบจบทุกอย่างนะครับผมไม่ว่ายางหน้ายางหลังนะครับผมแล้วก็โซ่สเตอร์แล้วก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อเย็น นะครับผมแล้วก็ทำการตรวจเช็ค ค่าวาล์วนะครับเม็ดชิมวาล์วนะครับคือรถสภาพสมบูรณ์ทุกอย่างครับผมพร้อมใช้งานรับประกันโดยร้าน Matuneperformance ครับผมโดยพี่โชคนะครับ สภาพนี้นะครับผม โฉม ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ ปี สิบเก้า นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ฟังอีกครั้งครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ไอ้สำหรับลูกค้าหรือว่า พิเศษนะครับผมลูกค้าเราหรือว่าทักลูกค้าที่ทักมาก่อนทักมาด่วนนะครับผมมีส่วนลดให้ครับผม โฉมนี้เป็น โฉมที่หน้าตาลงตัวที่สุดเลยนะครับผม รถคันนี้เป็นคันแรกของทางร้านที่นำมาขายด้วยนะครับผม รับประกันครบจบครับ
พูดไปเลยเดี๋ยวพี่ตัดต่อให้ พูดตัวไหนได้ก็พูดไปเลยเดี๋ยวพี่ตัดต่อ